เล่นเกมอะไรดีวะ ไม่ค่อยมีเกมเล่นด้วยสิช่วงนี้ ไหนไหนไหน มีเกมอะไรน่าเล่นบ้างเนี่ย เฮ้ย มีแมปอะไรน่าเล่นบ้างเนี่ย อ่ะแนว tycoon ดีกว่า tycoon Let's go อืม มี map ควยอะไรบ้างเนี่ย การประมูลการรบ เออ ไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่เลย เออ ฮ่า น่าเบื่อ งั้นลองเป็น simulator โอเค อืม map อะไรดี ต้องมีสัก map ที่โดนใจ อืม map อะไรดีวะ เอ้ย map สนุกสนุกน่าเล่นไปอยู่ในหมดเนี่ย อืม เออ map อะไรดีวะ Simulator อะไรเนี่ย ไหนดูหน่อย โห โห อะไรเนี่ย อู้ ลองเล่น อันนี้ละกันนะ เผื่อโดนใจป๋า ไม่เคยเล่นด้วยสิ เอ่อ อืม เลือกสีเหรอ สีอะไร สีที่คุณเลือกกำหนดของกระเป๋า อ๋อ สีของกระเป๋า เอ่อ เป็นสีฟ้าแล้วกัน เฮ้เฮ้ มาละจ้า หาสมบัติ ฝัง ขุดใต้พื้นผิว อ๋อ ไอ้นี่น่าจะใช้ขุดแน่เลย เฮ้ย <laughs> มันหลุมใครเนี่ย อ่ะ กดเหรอ อ๋อ กดแช่ กดแช่ คลิกแช่ คลิกแช่ อ่า อ๋อ น่าจะขุดทรายนะแบบเนี้ย อะไรเนี่ย โอ้ เราอยู่ความลึกที่ สี่สิบสาม เลยเหรอ ใครมันมาขุดไว้เนี่ย อ๋อ แล้วเราจะขึ้นยังไง เอ่อ เฮ้ยกระเป๋าเราใกล้จะเต็มละ สักหน่อยสักหน่อย ชึบชึบชึบ อ่าฮ่ากระเป๋าเต็มอ่าไปขาย ไหนดูซิเงินห้าสิบบาทเราทำอะไรได้บ้าง เอ่อ ร้านค้านี่ไงร้านค้าตรงนี้ เครื่องมือ หนึ่งร้อยอันนี้สองร้อยหกร้อย กระเป๋าอ่ะ อ่ากระเป๋าเต็มอีกละอืม ไหนดูซิ ที่ขุด อันต่อไปมันราคาเท่าไหร่ อ่าเดี๋ยวนะผมเพิ่งสังเกต มันมีสัตว์เลี้ยงด้วย ความแรงของเครื่องมือบวกห้า โห โห เต่า นางฟ้าหิมะ หน้าตาแปลกๆนะเนี่ยเรา แล้วแล้วอะไรเนี่ยลัง อืมอันนี้ปิดแค่สีอ๋อไม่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 ผมต้องการเครื่องมือส่งเครื่องมือมาซะ นี่โอเค ท่านผู้ชม มันมีระบบอันนี้เว้ยที่ผมเพิ่งไปเจอมานี่การค้ามันสามารถเทรดของให้กันได้ด้วยดูของที่ผมไปเทรดกับ อ่า อะไรอะ top one ของเซิร์ฟนี้อะ top หนึ่ง top หนึ่งอะเออดูของผมดิ ได้อะไรมาไม่รู้แต่ก็อ่า คุณอยากจะจัดหมวกนี้ไหม จัดอะไรวะมันจะหายไหม ฮู้ แล้วมันใส่ได้ด้วยอ่าใส่นี่อีกด้วย สวย แล้วก็ผมจะขุดได้เยอะไหมเนี่ย โอ้ เออแล้วผมขุดทีเดียวมันเต็มเลยเหรอ ไม่ แต่ขุดทีเดียวเสร็จเลย Yeah นี่แหละสิ่งที่ต้องการ ใกล้จะได้แล้วโว้ย แต่ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมครับ เสียงพั่วข้างบนหัวเต็มผมเลยแต่ไม่เป็นไร สาม สอง หนึ่ง เย้ เฮ้ไอ้หนุ่มจะทำอะไรอ่ะพี่รู้นะเอ้ยกล่องเรนโบว์อีกกล่อง ฮ่าฮ่า เรียบร้อยเสร็จไปของกูแน่นอน ไหนไหนไหนกล่องเรนโบว์อีกกล่องอยู่ตรงนี้โอเค ขอเก็บเลยแล้วกันนะ เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว อยู่ใต้เท้าผม มา อีกกล่อง กล่องนี้ เก้าแสนแล้ว มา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  กล่องนี้ต้องเอาให้ได้อีกกล่อง มามามาเหลือหกหมื่นแล้ว ห้าหมื่น สี่หมื่น สามหมื่น มา หวังว่าจะไม่มีใคร <laughs> โดดลงมาลัดผมนะ เย้ ผมละชอบเกมนี้จริงๆเลย ขาย มา เรามีอยู่ สองพัน รูบี้นะ มาดูกันทำอะไรได้บ้าง อืม แล้วผมก็เพิ่งสังเกตว่ามันมี นี่ เป็น skin ใช่ไหม แล้วผมเพิ่งสังเกตว่ามันมีไอ้นี่ด้วย ไม่รู้เป็นอะไรนะ แต่เรามีอันนี้อยู่ มา สักกล่อง เปิด แย่ อุ้ย เป็นไอ้นี่ด้วย เป็นพวกหมวกอะ โอ้ ผมได้เขา อืม อะไรกันนะ ไอ้เจ้านี่ เจ็ดร้อย ร้อยเจ็ด อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใส่มา ใส่มา อุ้ย แต่ตอนวิ่งดิ ยอ เอ้ย เหมือน มีเหมือนผู้ชายคนนี้เลย แต่เงินเรามีประมาณ <laughs> ร้อยล้าน โอเค เครื่องมือ สองร้อย โอเค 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 กระเป๋า กระเป๋า สิบสอง ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด หนึ่งร้อยล้านเลยเหรอ เป็นแสน อ่า เอามา มา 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 อืม โอเค ตอนนี้เรากลายเป็นคนจนเรียบร้อยแล้ว มีเงินอยู่เจ็ดล้าน เอ่อ สัตว์เลี้ยง สิบสอง สิบเจ็ด สามห้า อืม ก็ถือว่าน่าสนใจ เอ้ย อันนี้นกฟีนิกซ์ อ่า อะไรเนี่ย ยูนิคอร์น แล้วมันยูนิคอร์นตรงไหน โอ้โห เพกาซัส เอ่อ เครื่องมือ เออ เราดูไปแล้ว มา เปิดกล่อง สักหน่อย มีหนึ่งพัน เปิด เลย เปิดเลย โอ้ ชิต บวกสองร้อยอยู่ บวกสองร้อยอยู่ ดีอยู่ ดีอยู่ มา อีกกล่องแล้วกัน อย่าเกลือ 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 ควายมืด โอ้ ควายมืดจริงๆเลย โอ้ ควายมืดจริงๆเลย โอเคครับ สำหรับเกม อ่า Roblox Map ขุดทรายก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อ่า part หน้าจะมีอะไรให้ชมไหมนะ กดติดตามผมไว้นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไป สำหรับที่นี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ